ห้า โครงการดนตรีพื้นบ้าน ได้ดำเนินการควบคู่ไปกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน กลุ่มสาระศิลปะ ประเมินผลสำเร็จโดย นักเรียนสามารถไปแสดงในงานบุญพระเวสสันดรชาดก บุญงานประเพณีวันสงกรานต์ บุญบั้งไฟ และบุญคุณลานของอำเภอทุกปี วงดุริยางค์ของโรงเรียนมีความสามารถในการนำขบวนเชิญธงชาติไปทำพิธีหน้าเสาธงทุกวัน นอกจากนั้นยังได้ทำหน้าที่ในงานสำคัญต่างๆ ได้แก่ งานวันสถาปนาลูกเสือ วันเปิดการแข่งขันกีฬาภายใน งานชุมชน ได้ไปช่วยสนับสนุนกิจกรรมอื่นๆของชุมชนและอำเภอ ได้แก่ วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน วันต่อต้านยาเสพติดโลก วันที่ ห้า ธันวาคม วันพ่อแห่งชาติ วันที่ สิบสอง สิงหาคม วันแม่แห่งชาติ วันแข่งขันกีฬาภายในของโรงเรียนเลิงนกทา และวิทยาลัยการอาชีพเลิงนกทา
หก โครงการค้นหาศิลปินน้อย โดยการควบคุมของคุณครูบำรุง ไชยสัตย์ เป็นโครงการที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงออกทางด้านศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ โดยจะจัดควบคู่ไปกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามปกติ หรือค้นหาคนดีเด่นเป็นศิลปินน้อย เช่น การเข้าร่วมประกวดต่างๆ การเข้าร่วมแข่งขันวาดภาพระบายสีวันวิทยาศาสตร์ โรงเรียนเลิงนกทา การเข้าร่วมแข่งขันทักษะทางวิชาการท้องถิ่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การเข้าร่วมประกวดวาดภาพระบายสีวันแม่แห่งชาติ วันพ่อแห่งชาติ วันสุนทรภู่
เจ็ด โครงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้คอมพิวเตอร์ นักเรียนได้เรียนคอมพิวเตอร์ในกลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยี ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก นักเรียนมีความสามารถในด้านต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง การสร้างงานนำเสนอด้วยโปรแกรม Microsoft PowerPoint สอง การสร้างงานเอกสารด้วยโปรแกรม Microsoft Word สาม การคำนวณค่าสถิติต่างๆ ในโปรแกรม Microsoft Excel สี่ ค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตได้ ห้า สามารถติดต่อสื่อสารด้วยระบบอินเทอร์เน็ตได้ ความสำเร็จที่น่าพอใจได้แก่ ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง ทักษะการใช้คอมพิวเตอร์ช่องชั้นที่สอง จากการเข้าแข่งขันทักษะทางวิชาการท้องถิ่น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สองห้าห้าสาม ที่จังหวัดศรีสะเกษ
แปด โครงการส่งเสริมกีฬาฟุตบอลสู่ทีมชาติ เป็นโครงการที่จัดขึ้นในกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา มุ่งส่งเสริมการฝึกทักษะพื้นฐานด้วยฟุตบอลให้แก่นักเรียน ตามวิธีการของการฝึกนักกีฬาทีมชาติ จากการฝึกซ้อมด้วยวิธีการนี้ โรงเรียนได้ส่งกีฬานักเรียนไปแข่งขันที่กีฬาท้องถิ่นจังหวัดขอนแก่น จังหวัดศรีสะเกษ และจะไปแข่งขันที่จังหวัดนครราชสีมาในเดือนตุลาคมนี้ ความสำเร็จที่น่าพอใจได้แก่ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แชมป์ฟุตบอลชายอายุ สิบสอง ปี ระดับจังหวัด ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รองแชมป์ฟุตบอลชายอายุ สิบสอง ปี ระดับจังหวัด ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด รองแชมป์อันดับสอง ฟุตบอลชายอายุ สิบสอง ปี ระดับจังหวัด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แชมป์ฟุตซอลหญิง ระดับเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดยโสธรเขตสอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รองแชมป์อันดับหนึ่ง ฟุตซอลชาย รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ระดับจังหวัด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เข้าสู่รอบสอง การแข่งขันฟุตบอลชายอายุ สิบสอง ปี ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดขอนแก่น สินชัยเกม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แชมป์ฟุตบอลชายอายุ สิบสอง ปี งานฉลองเปิดโรงเรียนกีฬาจังหวัดยโสธร ระดับจังหวัด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เข้าแข่งขันกีฬาฟุตบอลชายอายุ สิบสอง ปี ระดับภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดศรีสะเกษ ลำดวนเกม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เหรียญเงินดอกฟุตบอลชายอายุ สิบสอง ปี ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดศรีสะเกษผลงานศิษย์เก่า ระดับชาติ นายธนิตเชษฐ์ผานเมือง เป็นนักกีฬาฟุตบอลรุ่นอายุ สิบห้า ปี ทีมชาติไทย ได้ครองแชมป์ระดับเอเชียยูธเกม ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เด็กหญิงสุวพรสารสุข เป็นนักกีฬาฟุตบอลหญิง เยาวชน รุ่นอายุ สิบสี่ ปี เด็กหญิงศิรินภา นามสาย เป็นนักกีฬาฟุตบอลหญิงเยาวชน รุ่นอายุ สิบสี่ ปี